สวัสดีค่ะ สวัสดีคณะคุณครูและนักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนเลยนะคะ สำหรับวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี ตรงกับวันสุนทรภู่และวันยาเสพติดโลกค่ะ ซึ่งในปีนี้ก็จะตรงกับวันเสาร์ ดังนั้นทางสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จึงได้จัดกิจกรรมทั้ง2กิจกรรมขึ้นในวันนี้ค่ะ ซึ่งกิจกรรมแรกที่ลูกๆจะได้เรียนรู้ก็คือกิจกรรมของวันสุนทรภู่ ซึ่งท่านสุนทรภู่ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลที่สำคัญของโลกด้านวรรณกรรม ในปีพุทธศักราช 2529 ค่ะ โดยผลงานของท่านสุนทรภู่ได้เป็นที่ประจักษ์ ซึ่งได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติคุณและส่งเสริมศิลปะการประพันธ์จนเป็นที่นิยมสืบต่อกันมาค่ะ และสำหรับกิจกรรมที่ 2 ที่ลูกๆจะได้เรียนรู้กันก็คือกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลกค่ะ ตามมติการประชุมสมัชชาใหญ่ขององค์การสหประชาชาติ ในเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2530 กำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี ตรงกับวันต่อต้านยาเสพติดโลกค่ะ ซึ่งทางสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้เล็งเห็นและได้ตระหนักถึงความสำคัญของทั้งสองกิจกรรม จึงได้จัดกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมนี้ขึ้นในวันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกๆทุกคนจะให้ความร่วมมือและได้รับความรู้ความสนุกสนาน ซึ่งในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นักเรียนอาจจะไม่ได้มาโรงเรียนค่ะ แต่การจัดกิจกรรมไม่สามารถหยุดได้ ดังนั้นแล้วคุณครูทางสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จึงได้จัดกิจกรรมและเตรียมกิจกรรมนี้ไว้ จึงขอให้นักเรียนนะคะ ให้ความร่วมมือกับคุณครูร่วมกิจกรรมอย่างเต็มที่นะคะ และสำหรับกิจกรรมต่อไปก็ขอให้คุณครูดำเนินกิจกรรมกับนักเรียนนะคะ ตามสายชั้นตามห้องของนักเรียนเลยนะคะ และก็ขอให้คุณครูจัดกิจกรรมด้วยความราบรื่นไปตลอดทั้งวันเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณครูทุกๆท่านที่เตรียมกิจกรรมนี้ไว้ให้กับลูกๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ